สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้สิพามาสำรวจราคาโคกระบือตลาดนัดบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตก นะครับมื้อนี้เป็นบรรยากาศ เป็นจื้นๆนะครับพี่น้องฝนตกช่วงนี้นะครับ ฟ้าพายุเข้านะครับพี่น้อง จื้นๆนะครับมื้อนี้ราคาสิถูกสิแพงส่ำใดเดี๋ยวขอไปรับชมนำกันได้เลยครับ
ห่วงมากเลย เพื่อหาหกเดือน
สวัสดีครับห้อย
ครับสวัสดีครับผม
เอามาจากตัวเมื่อนี่
ผมมาตัวเดียวครับไอ้
เอามาตัวเดียวเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวนี้เป็นตัวตัวแม่ครับไอ้
ตัวเมียแม่สาวน้อยเนาะ
ครับผม แม่สาวน้อยไอ้
แม่สาวน้อย
กล้วยบ้านๆ
กล้วยบ้านๆ
ครับผม
โอ้ลำตัวดี
ลำตัวงามครับผม
นะครับ งามสีดอกเหล้า
ครับสีดอกเหล้าครับ
ครับอันอายุเพิ่นสิประมาณจักปี
เจ็ดเดือนได้
เจ็ดเดือนเนาะ
ครับเจ็ดเดือนที่เขาแปดเดือน
นะครับเบิ่งลำตัวโอ้
ครับ
นะครับเป็นเตาไปเลี้ยงอันห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
สิบหกห้าร้อยไอ้
สิบหกห้าร้อยเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้นะครับพี่น้อง
ต่อรองได้ไอ้ต่อรองได้
สิบหกห้าร้อยหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับผมกันไก่ร้อยโลนั่นครับ
กายร้อยโล
อีกจังนึง ครับ ก็ขอแต่ค่าน้ำมันแล้วล่ะครับ
ครับ
ถ้ามันไก่อันร้อยโล
เอาฝากเบอร์โทรไว้ครับ
ศูนย์แปดสองไอ้
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้า
เก้าเก้าสี่ห้าครับ
เก้าเก้าสี่ห้า
ครับผมห้อยหยาด
ห้อย ห้อยหยาดนะครับ
ห้อยหยาดครับผม
ห้อยหยาดเอามาตัวเดียวนะครับพี่น้อง
ครับผม เอามาตัวเดียวไอ้เอามาตัวเดียว
ครับเบิ่งลำโตนะครับพี่น้อง
ครับ เบิ่งลำตัวเลยครับไอ้
เบิ่ง เบิ่งท้ายนะครับพี่น้อง ท้ายใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
ได้ไงครับผม
อ่าเงาหางใหญ่ดีนะครับ
ครับผม
เอาโชคโชคกันหมานครับ
ฮะ
โชคโชคกันหมานครับ
ครับผมขอบคุณหลายครับไอ้ ไปละ
เอา
ของแท้เขามาแล้ว
ของแท้บ่ครับเนี่ย
แล้ว
แม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกครับ
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวนี้ตัวแม่
ลูกตัวเมียเนาะนะครับ
ตัวนั้นตัวผู้
อ๋อ
ที่สองผู้
โคมมีสองโคม นะครับอันแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสามสิบสาม
สูงร้อยสามสิบสามนะครับ ได้ลูก
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะนะครับพี่น้องครับลูกแรกนะครับยังบ่ทันผสมเนาะแม่เพิ่น
ท้องแล้วครับท้องแล้ว
ท้องได้จักเดือนเนาะ
เพิ่นนี่อันนั้นประกันประกันท้องให้ตัวนี้เพราะว่าผมกับผู้รู้คน
ท้องจักเดือน บ่รู้ว่าจักเดือนเนาะแต่ว่าท้องแล้วนะครับ
แม่นเพราะว่ามันมีกล้วยคุ้มฝูงเนี่ย
เอาครับ
แต่ว่าเขาว่าทับแล้ว
ครับอ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดได้สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันบาทเนาะสองหมื่นเก้าพันบาทลูกตัวแม่นะครับพี่น้องลูกแรกเบิ่งแม่นะครับบ่มีกาหยังบ่ครับ มีแต่อยู่ดังเนาะ
การหน่อยนึงครับอยู่ดังหน่อยนึงซุ่มนั้นฝ่ายเบิดเลย
มีแต่อยู่ดังนะครับพี่น้องโอ้งามเป็นเตาไปเลี้ยงโดนๆโอ้โทษพ่อค่อยเผือกเนาะโดนๆยังมีค่อยเผือกเข้ามานะครับพี่น้อง
เขามาก
ครับแม่ลูกนะครับ เอามาเบิ่งโคมที่สอง นะครับมาเบิ่งโคมนี่นะครับ
ที่สองตัวผู้ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้แม่ขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยนะครับพี่น้อง
เออ
เบิ่งนะครับเป็นกล้วยเผือก คือกันนะครับ อ่าลูกตัวผู้
ตัวนี้สูงกว่าหน่อยนึงอยู่เด้อนี่
ลูกแรกคือกันบ่ครับ
ลูกแรกคือกันครับกล้วยคอกเดียวกัน
อัน แม่ก็จะสูงประมาณร้อย สามสิบกว่าบ่
ครับ ซ้ำกันเลิศเอา
ซ้ำกันเนาะ
ครับ
อันเปิดไว้
เปิดไว้สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องคมนี่นะครับ
ตัวนี้จะขาดน้ำเลี้ยงสักนิดนึง
สองหมื่นห้าพันขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยแม่นี่นะครับลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
เอาฝากเบอร์โทรไว้ไอ้
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามหกสี่
สามหกสี่
เจ็ดเก้าแปดเจ็ด
เจ็ดเก้าแปดเจ็ดเนาะนะครับห้อยโอนะครับ
ห้อยโอ
อ่ะมึงมาสนใจโทรเข้ามาครับพี่น้องอ่ะโชคกันมานครับ อันนี้ ห้องไว้เท่าไหร่ครับดิ
มือในห้องสองหมื่นครับ
สองหมื่นบาทเนาะสองหมื่นบาทครับกล้วยแคะ เนาะกล้วยแคะนะครับ อันสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบหกเซน
เก้าสิบหกเส้นนะครับพี่น้อง สองหมื่น สองหมื่นถ้วนนะครับพี่น้องอ่ะฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยสัน
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ดสี่
เก้าศูนย์เจ็ดสี่นะครับพี่น้องเบิ้ง นะครับกล้วยแคะนะครับผมมองหาอยากได้เอาไปเลี้ยงนะครับ สนใจโทรเข้ามานะครับอ่านเป็นโตแม่เนาะนะครับโชคโชคกันหมานครับ สวัสดีห้อยของห้อยบ่ครับ
ครับนี่มีแม่ลูกครับ
แม่นี่แม่ลูกแม่นบ่นี่
ครับตัวนี้ครับนี่
อ๋อตัวนี้
นี่ครับลูกมันคลองค่อยนั่น
อ๋อลูกลูกตัวใด
ครับ โตขาวคลองค่อย
โอ้ตัวผู้นะตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
โตผู้ครับ
ตัวผู้เนาะสีดอกเหล้าตัวผู้นะครับ อ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าเนาะลูกตัวผู้ลูกเพิ่นครับพี่น้อง อ่านแม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบเนาะ นะครับลูกตัวผู้นะครับ เท่าไหร่ก็เฮ้เปิดไว้
หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าเนาะหมื่นเก้าเอาเบิร์เท่านี้บ่
ครับผมแม่นครับ
ส่วนนั้นบ่แม่นเนาะนะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้
บ่แม่น ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เจ็ดสามสองสอง
เจ็ดสามสองสองมาแต่บ้านใดเนาะ
อยู่นี่แหละครับอุดรธานีแหละ
อุดรนี่เนาะนะครับโชคโชคกันมานครับ
ครับ
นี่ลูกเพื่อนครับ เอาห้อยของห้อยบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
อันนี้แม่นี่มีลูกบ่
บ่จ้ะอันนี้แม่เดียว
แม่เดียวเนาะเพิ่นเคยได้ลูกมาไปครับ
ลูกตัวหนึ่งจ้ะ
ลูกมาตัวหนึ่งเนาะ สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบกว่านะครับพี่น้องเบิ่งโอ้สูงดีนะครับเลยลูกได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้สองหกจ้ะ
สองหมื่นหกเนาะสองหมื่นหกนะครับเบิ่งเอา เบิ่งเขานะครับเบิ่งไทยเดี๋ยว มาเบิ่งไทยนะครับ แข้งขาดีนะครับสูงดีแม่นี่ สูงดีนะครับ อันแล้วคมนี่แหละครับ
พวกนี้
เปิดไว้
เปิดไว้ยี่สิบจ้ะ
สองหมื่นบาทเนาะลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวแม่จ้ะ
ลูกตัวแม่นะครับลูกแรกบ่
ลูกสองจ้ะ
ลูกที่สองเนาะแม่นี่ก็สิสูงประมาณร้อย
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบนะครับเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สองหมื่นจ้ะ
สองหมื่นบาทเนาะนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอานี่ละควายบ้านๆนะครับราคาควาย ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองสี่หก
สองสี่หก
ห้าห้าแปดห้า
ห้าห้าแปดห้านะครับพี่น้อง อันตัวนี้คมนี่แม่นบ่
อันนี้เพิ่งขายแล้วจ้ะ
อ๋อครับเอาโชคโชคกันหมานครับ เอาสวัสดีครับห้อย
ครับครับ
เอามาอยู่บ่ครับ
มาสองสามโตครับ
มาสองสามตัวอันนี้แม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้แม่ลูกบ่
แม่นม่านครับม่าน
แม่ม่านเนาะ
ครับ
แม่ม่านนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เป็นไว้เศร้าเก่าเลยครับ
สองหมื่นเก้านะครับสองต่อรองได้เนาะ
ต่อได้ครับ ครับ
สองหมื่นเก้าแม่ม่านท้องได้ยักเดือนแล้ว
ห่วยมันเจรันเรามีเขาเจ้าจั่วกันตัวครับ
ใกล้สิออกแล้วติ
ครับ
สูงเท่าไหร่สูงประมาณ
ร้อยสามสิบกว่าอยู่บ่
ร้อยสามสิบกว่าเนาะนะครับเบิ่ง
ร้อยสามเจ็ดสามแปดอะไร
ท้าย ร้อยสามเจ็ดสามแปดเบิ่งท้ายนะครับพี่น้อง
เจรันแล้ว
ครับอ่า เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เอาไว้เศร้าเก่าครับ
สองหมื่นเก้านะครับพี่น้องสองหมื่นเก้า พี่น้องสองหมื่นเก้า อ่ะตัวต่อไปครับ อันนี้
เป็นแม่ลูกครับ
อันนี้แม่ลูกเนาะแม่ลูก
แม่ลูกลูก ลูกแม่ลูกเกิดได้จะเกียนเดียนละ
ลูกนี่ประมาณเดือนหนึ่งนี่เนาะลูกได้เดือนหนึ่งตัวแม่มันบ่ครับ ตัวเมียนะครับ พี่น้องเบิ่ง
แม่ย่างดี
ตัวแม่นะครับแม่นี่สูงหลายปานใดครับนี่
พอๆกันละร้อยสามเจ็ดสามแปด
ร้อยสามเจ็ดสามแปดเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ผมไปเศร้าเก่าครับ
สองหมื่นเก้าคือกันนะครับพี่น้องสองหมื่นเก้า
ต่อได้ต่อได้ครับ
ต่อรองได้นะครับตาแต้มเตรียมจ้ำเบิ่งลำตัว เบิ่งลูกเพิ่นนะครับลูกโอ้ลูกมกดีนะครับ เบิ่งท้ายนะครับพี่น้อง
บ้านนี่ข่อยมาอยู่มันบอกนั่น
เบิดแล้วบ่ครับ
ครับมาสามตัว
ครับเอามาสามตัวเอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
ห้าหนึ่งสองหก
ห้าหนึ่งสองหก ครับโชคโชคกันมานครับ
ครับครับสวัสดีครับเอาแม่ลูก
อันนี้ตัวแม่หรือตัวผู้เนาะนี่ของ ของแม่บ่ครับ พ่อ อันตัวผู้เป็นบ่ครับเนี่ย อันเปิดเท่าไดครับโคมนี่ ตัว
ผมนี่ผมว่าจะเอาเศร้าซี
อันสองหมื่นสี่เนาะตัวผู้เบิดเนาะ
ตัวแม่ตัวนึง
โอ้ตัวนั้นตัวแม่นะครับพี่น้องตัวแม่ สองหมื่นสี่นะครับอายุเพิ่นสิประมาณเท่าใดล่ะพ่อ
โอ้ตัวนี้ปีนึงนี่แหละ
ตัวนี้ปีหนึ่งเนาะนะครับ
ตัวนี้ก็จะปีกว่าปีเดียว
ปีกว่าๆนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับพี่น้องตัว ตัวนี้ตัวผู้นะครับ เบิ่งหน้าตานะครับพี่น้อง อันนี้ตัวผู้นั่นตัวแม่นะครับ ตัวแม่ อันนี้ตัวแม่นะครับแม่สาว พ่อฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สี่แปดศูนย์
สี่แปดศูนย์
หกห้า
หกห้านะครับ พ่อ
ไหมพุทธจับ
พ่อไหมมันตะกุดจำนะพ่อเนาะ
ครับ
มาสองตัว
ครับ
โชคโชคกันมานครับ
ครับครับขอบคุณเลย
อันนี้คุ้มแม่ลูกบ่พ่อ
ครับพ่อแม่ลูก
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องปาดนะครับแม่เพิ่น อันเป็นเจ้าเนื้อคักเนาะเจ้าเนื้อ หนังหนาซายใหญ่ สูงหลายไปได้ละพ่อนี่
เอ้าเพิ่นเจ้าของกล้วยเขาก็ว่าร้อยสี่สิบหรอกผม
ร้อยสี่สิบเนาะ แม่เพิ่นผสมไป
เพิ่นว่าเพิ่นผสมครับลูกมันน้อยอยู่ครับ
ลูกลูกยังน้อยอยู่เนาะนี่เนาะ สี่ห้าเดือนนะครับพี่น้อง ลูกโอ้สีงามเลย สีดอกเหล้างามเลย ลูกที่ไหนล่ะพ่อนี่ ลูกที่สี่นะครับเปิดไว้
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นบาทนะครับห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นนะครับ ห้าหมื่นบาทนะครับลูกตัวผู้นะครับเบิ่งนะครับพี่น้อง ห้าหมื่นต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ อ่ะ พ่อฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งนะครับ โอ้แม่หนาแม่ใหญ่ดีนะครับแม่นี่ พ่อโชคโชคกันหมานครับ แม่สาวน้อยนี่ของ อัน เปิดไว้เท่าไหร่แล้วพ่อแม่สาวน้อย
ไว้หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยเนาะนะครับ อายุสิบประมาณจักปีตอนนี้นะ
แปดเก้าเดือน
แปดเก้าเดือนเนี่ยเนาะนะครับแม่สาวน้อยนะครับพี่น้อง พ่อฝากเบอร์โทรไป
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
เก้าแปดสองสอง
เก้าแปดสองสองเนาะนะครับมาแต่บ้าน
ผู้จับ
กุดจับเนาะนะครับเอามาตัวเดียว โชคๆกันมานครับ สวัสดีครับพ่อ อันเมื่อนี้เอาแม่ลูกมาบอกครับ เมื่อนี้เอาแม่ลูกมาเบิ่งนะครับ โอ้แม่ลูกลูกตัวบอกไงลูกตัวแม่หรือตัวผู้ล่ะ ลูกตัวเมียป้า ลูกเพิ่นเป็นสายใดครับนี่ ลูกเบิ้มพันล้านนะครับพี่น้อง ลูกเบิ้มพันล้านแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดพ่อ สูงร้อยสี่สิบห้าเนาะ แม่ผสมไป ยังมาท่านผสมเนาะนะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับพี่น้องเบิ้งลำตัว อ่านลูกเพิ่นได้สามสี่เดือนบ่ อัน ลูกที่ใดเนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้านะครับพี่น้องเบิ่ง เอานะครับเอิกบักเผาใหญ่ๆแข้งขาโอ้เป็นเตาไปเลี้ยงครับพี่น้องลูกลูกตัวแม่ ครับ อันเพิ่นมีใบมีเอกสารเนาะ
บ่บ่มีครับ
บ่มีเนาะนะครับพี่น้องพ่อฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าสี่สี่สาม
ห้าสี่สี่สามนะครับพ่อ พ่อไหวเนาะนะครับน้องบัวลำพูนะครับเอาโชคโชคกันมานครับพ่อ สวัสดีครับพ่อ อันนี้ตัวผู้เนาะ
ครับตัวผู้
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
อันสายใดครับนี่
สายไอ้ ไอ้ยักษ์ล่ะ อันเก้า
ลูกลูกเก้าเนาะลูกเก้าเจริญนะครับโอ้ข้อหนาๆใหญ่ๆนะครับพี่น้องลำโต สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่พ่อ
ร้อยหกสิบสองครับ
ร้อยหกสิบสองนะครับ อันได้จักปีก็
ได้สองปีสี่เดือนครับ
สองปีสี่เดือนนะครับพี่น้องเบิ้ง โอ้โตบักใหญ่บักงามนะครับพี่น้องสวยเปิดเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเจ็ดครับผม
สี่หมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องเบิ้ง ลูกเก้าเจริญนะครับพี่น้องเออบักพร้าวใหญ่ๆเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้
จำบ่ได้จำเบอร์บ่ได้ครับผม
จำเบอร์บ่ได้
ครับ
เอาสนใจยังมาเบิ่งเอาอยู่ตลาดนัดเนาะพ่อเนาะนะครับเอา ครับมาแต่บ้านไหนล่ะพ่อ
มาแต่กุดจับครับผม
กุดจับเนาะนะครับ พ่อ
พ่อวัดครับ
พ่อวัดเนาะมาแต่กุดจับจำเบอร์บ่ได้นะครับเอาผมมองหาอยากได้ พ่อพันธุ์เอาไปเลี้ยงนะครับเอาโชคกันมาครับพ่อ
ครับขอบคุณครับ
โอ้อันนี้แม่ลูกของ
แม่แม่ของเวียดครับลูกเช่า
โอ้ โอ้เหลือแต่ลูกบ่
ลูกมันเช่าลูกลูกเขาดินครับ
ลูกเศร้าหนึ่งเหลือแต่ลูกนะครับ
ลูกเขาดิน
ลูกเขาดินนะครับพี่น้อง ลูกเขาดินนะครับแม่สาวน้อย ห้องไว้อันเศร้าหนึ่งเนี่ยสองหมื่นบาทเนาะ
สองหมื่นครับ
สองหมื่นบาทแม่เพิ่นเวียดเอาแล้ว
เอาไปแล้วครับ
เวียดเอาเท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เศร้าสี่ห้าร้อยนะครับเหลือแต่ลูกนะครับลูก ลูกเขาดินเนาะ แม่นบ่
ครับครับ
ลูกเขาดินนะครับเอามาเท่านี้บ่
มีแม่นางอีกตัวนึง
อ๋อ
สร้างอุดร
ครับมาเบิ่ง มาเบิ่งแม่นางนะครับพี่น้อง แม่ ปีเก้าเดือน เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
แม่ตัวแม่จ้ะ
ตัวเมียเนาะตัวเมียนะครับพี่น้องตัวเมียนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามหมื่นเก้าจ้ะ
สามหมื่นเก้านะครับพี่น้องสาม สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้อง ลำโตนะครับหน้าตา นะครับแข้งขาใหญ่ดีนะครับ โอ้ลำโตใหญ่หนานะครับพี่น้อง แข้งขานะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์หกห้า เก้าแปดห้า เจ็ดแปดสามหก แม่นปะ ครับเอามาเบิ่งเอานะครับ ครับ ลูกลูกยังก็ ลูกช้างอุดรนะครับพี่น้อง ปีเก้าเดือนเนาะแม่นี่เนาะนะครับ สูงร้อยสี่สิบบวกอ่ะโชคโชคกันมานครับ แม่แม่ลูก แม่ลูกลูกตัว ตัวตัวผู้เนาะแม่นี่สูงหลายปานใดครับ ตัวเมียเบิดติ
สามหานี่แหละครับ
สามหาเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ได้สองหมื่นสี่พันครับ
สองหมื่นสี่พันเนาะแม่ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับลูกที่ใดล่ะ
ลูก ตัวที่ สองอยู่ครับ
ตัวที่สองเนาะนะครับอ่าน อ่านเอามาคมเดียวบ่
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามหกหกหนึ่ง
สามหกหกหนึ่งเอา
ครับผม
มาเบิ่งมาชมเอานะครับน้ำห้อยครับโชคโชค
ไทยพิษครับ
โชคโชคมันมานครับ สวัสดีครับพ่ออันนี้ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ ตัวผู้เนาะพ่อพันธุ์ได้เนาะ ครับอันลูก สายใดครับนี่สายใด แก้วฟ้าเนาะอายุจักปีแล้วครับ อัน ปีกว่าเนาะ ได้จักปีสองปี ปีกว่านะครับสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่พ่อ บริวัตนะครับเปิดเปิดไว้ สามหมื่นบาทนะครับพี่น้อง สามหมื่นบาทเบิ่ง ไทยนะครับพี่น้อง ถ้าใหญ่ๆโอ้งามครับผ่าน กล้วยผู น้อยนะครับผมมองหาอยากได้อัน อ่านพ่อพันธุ์นะครับจับสัตว์ก็ได้นะครับพี่น้องพ่อมีเบอร์โทรบ่ เบอร์โทรอยู่น้ำลูกเนาะจำบ่ได้นะครับเอามาเบิ่งเอาน้ำพ่ออยู่ตลาดนัด พ่อยังครับ ไผ่ไผ่บุญมันจะบ้านใด สีบุญเลี้ยงเนาะ ครับพี่น้อง โชคโชคกันมาครับพ่อ
ทางตลาดต้องขออภัยในส่วนของสถานที่ ฝนฟ้าอากาศนะครับ แยกกันไปยกกระเจ้านะครับช่วยกันไป นะครับ
ครับคลิปนี้มีประมาณสำนีเด้อครับพี่น้อง ผมมองหาจากได้แม่ลูกแม่สาวนะครับพี่น้อง อ่าเมื่อนี้ฝนตกนะครับจืดๆแน่นะครับพี่น้องกับมาไทยพี่น้องเขารับชม อ่าผู้มาบ่ได้กับเบื้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำเด้อครับพี่น้อง สุดท้ายนี่สวัสดีครับ